ถึงแม้ว่าคุณจะได้กายฉัน แต่คุณไม่มีวันได้ใจฉันไปหรอก
ปากดีนะใช่ไหมยังไงคุณก็ออกไปจากที่ไม่ได้หรอกโสระยา
คุณ
ขึ้นมา
อย่าทำฉัน โอ๊ยแม่ จะเล่นอีกนานไหมเนี่ยดูดินี่มันกี่โมงแล้วเล่นมาตั้งนานแล้วเวลายังไม่ไปถึงไหนเลยแม่
โอ้ก็ปาล์มบอกพี่ไม่ใช่เหรอว่าปาล์มเบื่ออย่าหาอะไรทำ อืมเอานะ อยู่กับพี่ก่อนตีสี่เคอร์ฟิวยังไม่หมดนะอยู่เป็นเพื่อนพี่ไปก่อน
อืม
อืม
แม่ ดูนี่ดิ
อืม
เมื่อเวลาห้าทุ่มกว่าๆมีวัยรุ่นแหกด่านเคอร์ฟิว
อืม
ตำรวจไล่จับสุดท้ายตายคาที่
อืม
ตอนกลางคืนข้างนอกตอนนี้มันน่ากลัวขนาดนี้เลยเหรอ
อยู่ที่ไหนมันก็น่ากลัวนั่นแหละปาล์มดูที่นี่สิตอนกลางคืนน่ะ ยังดูน่ากลัวเลย
หนูขอกินนะแม่
เอ้า ปาล์ม
อะไร แม่คิดอะไรมากแม่แก่แล้วแม่มีความอดทนสูงกว่าหนูอีกอย่างนะถ้าเกิดแม่ปลุกหนูตั้งแต่หกโมงเนี่ยป่านนี้หนูนอนอยู่บ้านสบายไปแล้ว
ทำไมปาล์มต้องมาโทษพี่ก็ตอนปาล์มทำงานปาล์มชอบแอบหลับรู้ตัวหรือเปล่า
พูดมาก
เอ้า
หนูหนาว
ปาล์ม
หืม
พี่หิวข้าวหิวน้ำอ่ะว่าพี่ไปซื้อข้าวกินหน่อยดิ
เราจะมาบอกปาล์มทำไมอ่ะ
ก็ปาล์มอ่ะแย่งน้ำพี่กินเนี่ย พี่หิวข้าวด้วยเนี่ย
อดทนไปก่อนได้ไหมพี่ฝ้ายก็พี่ฝ้ายบอกเองไม่ใช่หรอว่าเดี๋ยวก็หมดตีสี่เดี๋ยวก็หมดเคอร์ฟิวแล้วเหลือกับพี่ฝ้ายทนไม่ไหวเนี่ยก็นอนตายอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูทำบุญไปให้
ไม่รู้อ่ะปาล์มปาล์มต้องพาพี่ไปไม่รู้ร้านไหนเปิดแหละ
แม่ดูด้วยนี่มันตีหนึ่งกว่าแล้วร้านไหนมันจะเปิดอีกอย่างออกไปข้างนอกมันอันตรายจะตาย
อยู่ที่ไหนมันก็อันตรายหมดแหละปาล์ม
ไม่เอา
ไม่เอา
แม่ไม่เอา
อ่ะเอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวพี่จะโทรให้คน
ไม่เอาไม่ต้องมายุ่ง แม่ แม่เอามานี้จะเอาโทรศัพท์ไปทำอะไร
อื ม พี่จะให้พี่บุ้งมารับไง
ใครเขาจะมารับตอนนี้แม่โอ๊ย
โอ๊ย
แม่
โอ้ กักขังฉันเถิดกักขังตาย อย่าขังหัวใจดี